เปิดศักราชใหม่ปี 2024 นะครับ ด้วย Samsung Neo QLED 8K ตัวท็อปรุ่นใหม่นี่ไซส์แบบพี่ใหญ่สุดเลย 8K ของเขาเนี่ยจะชัดแค่ไหนติดตามในรีวิวนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ในที่สุดเนี่ยก็ได้ฤกษ์ Kick Off สักทีนะครับสำหรับ TV Samsung รุ่นใหม่นำทัพโดย Neo QLED 8K ตัวท็อปเลยนี่ชื่อรุ่นว่า QN900D Dog นะฮะจับพลัดจับผลูเนี่ยผมก็ได้รีวิว TV 8K ของ Samsung มาเป็นเจเนอเรชันที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีรุ่นอย่าง QN900A B แล้วก็ C ตามลำดับตัวอักษรเลยนะ เรื่องของขนาดที่เขาให้มาในรุ่นนี้เนี่ยก็คือมีตั้งแต่ 65 นิ้ว 75 นิ้ว แล้วก็ 85 นิ้ว พี่ใหญ่ตัวนี้ครับ เรื่องดีไซน์นะครับผมขอเริ่มก่อนเลย เอาจุดที่ผมชอบที่สุด แล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยชื่นชอบนะครับ ก็คือดีไซน์แบบไร้ขอบของเขาเห็นไหมนี่ Infinity Air Screen นะครับ ดีไซน์แบบไร้ขอบที่แท้ทรู ผมลองเอานิ้วลูบขึ้นไปให้ดู เห็นไหมครับ มันแทบไม่มีกรอบดำๆที่มีความหนาเนี่ยมาขวางกั้นเลย มีเพียงเส้นดำๆเล็ก ๆ นะครับ รอบกรอบทีวีเท่านั้น แล้วก็จุดที่อัปเกรดในปีนี้นะครับ อยากจะให้สังเกตดูคือตัวฐานตั้งนะครับ จะเห็นคอของฐานตั้งเนี่ยจากเดิมนี่มันจะเป็นวัสดุแบบสีทึบครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นกระจกเงานะครับเพื่อทำให้มันดูเนี่ยมันดูโล่งดูโปร่งขึ้น เมื่อเราตั้งทีวีเนี่ยมันก็เหมือนลอยอยู่บนอากาศได้แบบจริง ๆ หรือแม้กระทั่งถ้าเราเอาไปแขวนกับผนังนะฮะด้วยขาแขวนแบบพิเศษของเขาอย่างพวก Slim Fit Wall Mount มันก็ทำให้นะฮะดูแนบชิดติดกำแพงนะฮะอย่างเงี้ยก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนึงครับ พลิกมาดูที่ด้านหลังนะครับเห็นไหมดีไซน์ก็เป็นลักษณะสวยเรียบนะ เราจะเห็นลำโพงวูฟเฟอร์ของเขาเนี่ยเรียงรายอยู่ 2 ฝั่งเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาอัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือตัวกล่อง Attachable Slim One Connect หรือว่ากล่องส่วนรวมช่องต่อนะครับมีดีไซน์แบบใหม่เลยนะ All New เห็นไหมเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ครับเราสามารถถอดแยกได้ด้วยนะ แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยก็จะมีพอร์ตช่องต่อมากมายเลยนะครับ อย่างพวก HDMI เวอร์ชัน2.1 ให้มา 4 ช่องเลย มีช่อง USB ช่องเสียบสายแลนช่อง Optical นะฮะ antenna นี่ก็มีนะฮะเอาไว้ต่อสายอากาศจูนดูช่องดิจิตอลทีวีได้ ส่วนการเชื่อมต่อแบบไร้สายนี่เขาให้เป็น Wi-Fi 6E มาเลยนะครับ เพราะว่าทีวีมันเป็นแบบ 8K ไง การสตรีมมิ่งคอนเทนต์แบบ 8K เนี่ยมันจะต้องใช้ Data อินเทอร์เน็ตค่อนข้างหนักหน่วง ก็ถือว่าลื่นไหลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ณปัจจุบันนี้แล้ว ส่วนรีโมทคอนโทรลเนี่ยก็เป็นตัวเก่งเขาเลยนะครับ Solar Cell Remote นี่พลิกมาด้านหลังก็จะมีแผงรับโซล่าอยู่นะคือมันสามารถใช้พวกแสงอาทิตย์นะฮะแสงจากหลอดไฟภายในห้อง หรือแม้กระทั่งสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยในการชาร์จแบตให้ตัวเองอย่างอัตโนมัติได้ด้วย หรือถ้าท่านไหนกลัวไม่ทันใจนี่พลิกมาที่ด้านล่าง มีพอร์ตช่องต่ออย่าง USB Type C ด้วยนะครับ ใช้ charger มือถือชาร์จได้เลย ทีนี้ก็หมดปัญหานะครับที่เราต้องมานั่งซื้อแบต 2A 3A เนี่ยมาคอยสลับเปลี่ยนครับ หัวใจของ TV 8K เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่อง Resolution 8K 33 ล้านพิกเซล ถ้างั้นเนี่ยมันก็จะเป็น TV 8K ตัวไหนก็ได้ไง ถูกต้องไหมครับ แต่ว่า TV 8K ของ Samsung เนี่ยถูกอุ้มชูนะฮะด้วย 2 เทคโนโลยีหลักๆนะ เอาตัวแรกก่อนเรื่องแสงนะครับ ก็คือหลอดไฟเนี่ยเขาใช้เป็น Quantum Mini LED นี่ Mini LED ของทาง Samsung เนี่ยผมใช้คำนี้เลยนะ มีความเก่งกาจที่สุดนะครับในการ dim นะฮะคุมหลอดไฟเนี่ยให้แสดงนะผลลัพธ์พวกสีดำเป็นโซนๆกลุ่มๆเนี่ยทำได้เนียนที่สุดเลยนะครับจากบรรดา Mini LED ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเคยรีวิวมา และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัวชิปประมวลผลซึ่งเป็นตัวท็อปตัวใหม่เลยนี่ Neural Quantum 8 AI Generation ที่ 3 Processor ซึ่งเขาใช้นะฮะพลัง AI ร่วมกับการประมวลผลแบบ Neural นะครับหรือว่าการใช้โครงข่ายกว่า 512 โครงข่ายของ Samsung เองเนี่ยในการคิดประเมินนะฮะแล้วก็ประมวลผลภาพนะครับช่วย upscale ภาพพวก Full HD แล้วก็ 4K เนี่ยให้แสดงผลบนจอ 8K ได้มีความคมชัดขึ้นมาแบบจับต้องได้ ซึ่งแปลง่ายเนี่ยคือชิปมันเทพนะครับก็คือเร็วและแรงขึ้นทั้ง NPU CPU แล้วก็ GPU นะครับหากเทียบกับชิปเดิมในปี 2023 ที่ผ่านมาครับ นี่ผมเปิดภาพตัวอย่างให้ดูจาก YouTube นะครับทั้งพวกรายการทีวีแบบปกติ แล้วก็การแข่งขันฟุตบอลนะครับที่มีการเคลื่อนไหวแบบรวดเร็ว เห็นไหมครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เราจะดูจริงในชีวิตประจำวันนี่แหละ ตัวชิปเนี่ยมันก็สามารถขับภาพออกมาสวยน่าดูชมนะครับแล้วก็พวก motion เนี่ยก็ถือว่า handle ได้ลื่นไหลดี ส่วนถ้าท่านเน้นดูหนังเนี่ยโหมดภาพที่ให้แสงสีถูกต้อง และผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยปรับตามนะครับ ก็ได้แก่พวก movies แล้วก็ filmmaker เห็นไหมครับ พวกนี้มันจะเป็นโทนภาพอบอุ่นครับ ให้แสงสีมีความถูกต้องได้ feeling แบบโรงหนังนี่ภาพจะเป็นโทนแบบนี้เลย และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขายังได้รับการรับรองนะจาก Pantone Validate นะเป็นตัวการันตีว่าทีวีของเขาเนี่ยสามารถให้เฉดสี แล้วก็การแสดงโทนสีผิวเนี่ยกว่า 2,000 เฉดนะได้อย่างถูกต้องนะครับ mapping กับมาตรฐานของเขาได้เลย ฉะนั้นเนี่ยทีวีตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้อ้างอิงในงาน production ต่างๆ ได้เลยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็สอดรับกับผลการวัดค่าภาพของเรานะครับ อย่างค่า Peak Brightness หรือว่าระดับความสว่างสูงสุดที่ 8K ตัวนี้ทำได้นะครับ สูงถึง 2,180 nit พร้อมกับขอบเขตของสีเนี่ยอยู่ราวๆ 94-95% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI-P3 ถ้าเรื่องแสงสีแล้วก็พลังภาพเนี่ย ปัจจุบันถือว่าเป็น the best เลยนะครับสำหรับทีวีสาย LED แบบนี้ครับ ด้าน gaming เนี่ยถือว่าเป็น Big Upgrade ในปีนี้เลยนะครับ คือนอกเหนือจากจะรองรับพวกเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 Xbox Series X เนี่ย พวกสัญญาณภาพ 4K 120 Hz อย่างเต็มรูปแบบผ่านพอร์ต HDMI 2.1 ทั้ง 4 ช่องของเขาแล้วนะฮะเขามีการอัปเกรดด้วยนะ คือถ้าเราเอาพวก gaming PC เนี่ยแบบการ์ดจอแรงๆหน่อยอะมาเชื่อมต่อนะครับ ภาพแบบ 8K 60 Hz สามารถแสดงได้เห็นไหมภาพคมกริบเลย แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ คือรองรับ 4K ที่ 240 เฟรมภาพต่อวินาที หรือว่า 240 Hz นั่นเอง เป็นทีวีตัวแรกของโลกที่ทำได้เลยก็ว่าได้ครับ เห็นไหมจำนวนเฟรมภาพนะ แทบเบิ้ลขึ้นจาก standard 60 Hz เนี่ย 4 เท่าด้วยกันทำให้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันยิ่งลื่นไหลขึ้นครับ นี่ผมทดสอบง่ายๆเลยนะครับ กับเกม FPS นะครับ เกมยิงปืนนะฮะอย่าง Counter Strike นะครับ เล่นแบบ 4K 240 Hz เลย ข้อได้เปรียบเนี่ยคือเวลาเราหันซ้ายหันขวาไวๆเนี่ยเฟรมภาพเนี่ยมันก็ยังเนียนตาอยู่ ตรงเนี้ยมันทำให้เราเล่นเกมได้เนียนตาขึ้นนะครับ ลดการกระตุกหรือว่าสะดุดของภาพลง ซึ่งทีวีโดยปกติเนี่ยนะถ้า resolution แบบ 4K เนี่ยตัว refresh rate max สุดก็จะอยู่ที่ 120 Hz จนถึง 114 Hz เท่านั้นนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นข้อดีของทางทีวี Samsung รุ่นใหม่นั่นเอง แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขารองรับเนี่ยก็คือ AMD FreeSync Premium Pro นะครับ จะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยป้องกันเฟรมภาพขาดอ่ะเราสามารถเช็ค status ตรงนี้เนี่ยในที่เมนู game bar ของเขานะครับ กด play ค้างไว้มันจะเด้งขึ้นมาเป็นแถบแบบนี้ เห็นไหมครับ เช็คได้ตรงนี้เลย แล้วก็รวมถึงนะ สามารถไปปรับโหมดภาพให้ถูกต้องเหมาะสมได้ด้วยนะครับ อย่างผมเล่นเกม FPS อยู่แบบนี้ ก็ปรับเป็น FPS นะครับ มันจะช่วย boost ความสว่างรายละเอียดในที่มืดต่างๆ ให้เปิดเผยขึ้นด้วยครับ ตรงเนี้ยเป็นเมนูที่มีฟีเจอร์ในการปรับแล้วก็ปรุงแต่งการเล่นเกมมากมายเลยครับ ไปลองปรับกันได้ และสุดท้ายคือค่า Input lag เนี่ยก็ทำได้อยู่ราว 10 millisecond นะครับ ซึ่งก็ช่วยตอบสนองนะต่อการกดจอย กดเมาส์ แล้วก็คีย์บอร์ดของเราได้อย่างว่องไวดีครับ เรื่องภาพผ่านไปนะครับ มาดูเรื่องเสียงกันบ้างนะ มันจะได้ครบสูตรอ่ะรุ่นนี้นะครับให้ระบบเสียงแบบ 6.2.4 Channel พร้อมกำลังขับสูงกว่า 90 วัตต์มาให้เราครับ ถ้าเรานับจำนวน Channel หรือว่าชิ้นลำโพงเนี่ยกับกำลังขับของเขา ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาทีวี Samsung ในปีนี้เลยครับ แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยผมพลิกมาให้ดูที่ด้านหลังนะคือลำโพงเนี่ยไม่ใช่แค่ยิงเสียงลงด้านล่างเพียงอย่างเดียวนะครับ บริเวณด้านข้าง และก็ด้านบนเนี่ยยังมีชิ้นลำโพงฝังอยู่ด้วย ตรงนี้มันเป็นลำโพงที่เกื้อหนุนครับในการยิงเสียงแบบระบบ Dolby Atmos คือถ้าเราเจอฉากในหนังต่างๆเนี่ยที่มันมีเสียงออกด้านบน เขาก็ยิงเสียงออกด้านบนได้จริงๆ สร้างสนามเสียงแล้วก็มิติเสียงเนี่ยให้ดูเต็มใบเต็มพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ฟังนะครับกับคอนเทนต์แบบ Dolby Atmos ดูนะ รวมถึงการเชื่อมต่อกับลำโพงเสริมภายนอกนะฮะ อย่างพวก Samsung Soundbar แบบนี้นี่ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านสาย HDMI หรือแบบไร้สายเขาก็รองรับทั้งหมดครับ แถมเขายังมีฟีเจอร์รวมพลังนะฮะในการยิงเสียงมาด้วยที่เรียกว่า Q Symphony เห็นไหม Soundbar กับ TV เนี่ยนะฮะรวมพลังยิงเสียงมาพร้อมกันได้แบบนี้ สามารถเข้าไปกด Setting นะฮะได้ที่เมนูเสียงตรงนี้เลยครับ นี่มันจะมีเครื่องหมายโชว์แบบนี้เลยนะครับ TV บวก Soundbar ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งนะของระบบนิเวศหรือว่า Audio Ecosystem ของทาง Samsung ที่ก้าวไกลไปอีกขั้นครับ
My turn.
ถัดมามาดูระบบ Smart TV กันบ้างครับ นี่ Samsung ก็ยังใช้เป็น OS คู่บุญของเขาอย่าง Tizen OS อยู่เห็นไหมครับ คือเขาจะมีการทำ User Interface เนี่ยให้ดูเข้าใจนะฮะแล้วก็ใช้งานง่าย เห็นไหมคืออย่างบรรทัดบนเนี่ยเขาจะเป็นการรวมแอปออกมาเนี่ยเป็น short list แบบนี้ทำให้เราเลือกเข้าใช้งานแอปต่างๆ ง่าย แล้วก็ไวด้วย ส่วนบรรทัดล่างๆครับถ้าเราเลื่อนลงมา เขาจะเป็นการดึงปกเนี่ยจากแอปที่เราคัดเอาไว้เนี่ยดึงขึ้นมาแสดง preview แบบนี้เลยทำให้เราแบบเฮ้ยเนี่ยเหมือนเป็นเมนูอาหารที่แบบเราเห็นก่อน แล้วกดคลิกเข้าไปดูง่ายขึ้นนั่นเองครับ ส่วนแอปชื่อดังต่างๆเนี่ยที่คนไทยมักใช้งานกัน ผมใช้คำนี้นะ ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นพวก YouTube Netflix Prime Video HBO Go Apple TV Disney Plus Hotstar แล้วก็รวมถึงแอปสายซีรีส์นะ อย่าง Viu ที่เป็นซีรีส์เกาหลี iQIYI WeTV ที่เป็นซีรีส์จีน รวมถึงแอปไทยอย่าง AIS Play เห็นไหมครับ คือเราสามารถกดดูพวกช่องดิจิตอลทีวีเนี่ย3579 ต่างๆ ดูออนไลน์แบบเนี้ยสะดวกดีครับ แล้วก็รวมถึงแอปอย่าง FIFA Plus นะฮะที่เราดูพวกไฮไลท์ฟุตบอลโลกได้ แล้วก็ GeForce Now นะครับซึ่งเป็นแอปที่ทำให้เราเล่นเกมบนคลาวด์ได้ครับ และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ คือท่านไหนใช้มือถือ Samsung Galaxy พวก S ตัวท็อปๆอยู่นะครับ มันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Tap View ด้วย คือเราสามารถเอาตัวมือถือของเราเนี่ยไปแตะหรือว่าตืดข้างๆตัวทีวีนะครับ ไปทำการเชื่อมต่อ แล้วส่งภาพขึ้นไปเล่นบนทีวีแบบไร้สายได้ และข่าวดีคือนะฮะ S24 รุ่นที่ผมใช้อยู่ มันถ่ายวิดีโอแบบ 8K ได้ด้วยครับ นี่ผมถ่ายตัวเองแบบนี้เลยนะ แล้วก็ส่งภาพขึ้นไปเล่นบนทีวี 8K <laughs> อยากจะเห็นใบหน้าตัวเองความคมชัด 8K แบบนี้มานานแล้วนี่ก็ได้ดูแล้วครับ นอกจากการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนี่คอมพิวเตอร์ก็ต่อแบบไร้สายได้ด้วยนะครับเขามีฟีเจอร์นี่ผมกดเข้าไปให้ดูปุ๊บ เรียกว่า Workspace นะครับ กรณีถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อพวก Mac นะฮะหรือว่าพวกคอมพิวเตอร์ PC เนี่ยที่รันผ่านระบบ Windows เนี่ย ขึ้นไปแสดงภาพแบบไร้สายก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยผ่านฟีเจอร์ตัวนี้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้สาย HDMI ให้ระโยงระยางด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถประยุกต์ใช้ทีวีตัวเนี้ยเป็นศูนย์กลางในการประชุมก็ทำได้ครับ แล้วก็รวมถึงฟีเจอร์อย่าง Smart Things นะครับที่เขาเปลี่ยนทีวีเนี่ยให้เป็น Control Center ใช้ควบคุมพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าระบบ IoT ที่รองรับเนี่ยระบบอย่างพวก Zigbee หรือ Thread เนี่ยใช้ตัวทีวีสั่งงานเปิดปิดได้เลยนะครับมันจะเป็นพวกเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะหลอดไฟต่างๆ หรือแม้กระทั่งพวกเครื่องฟอกอากาศเนี่ยสั่งได้ทั้งหมดเลย เชื่อมต่อทั้งหมดทั้งมวลนะครับ setup ผ่านโทรศัพท์มือถือแอป Smart Things ของเรานั่นแหละครับ ซึ่งข้อดีของแอป Smart Things บนมือถือเนี่ยไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ คือมันยังสามารถแปลงให้มือถือของเราเป็นรีโมทคอนโทรลนะฮะใช้ควบคุม Smart TV เครื่องนี้ได้ด้วยเห็นไหมปรับเพิ่มลด volume หรือเข้าแอปก็ทำได้ในกรณีถ้าเราหารีโมทคอนโทรลของเราไม่เจอครับ และก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ คือรุ่นเนี่ยก็รองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงผ่านฟีเจอร์ Bixby ของเขานะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยคือรองรับทั้งคู่เลย และความพิเศษคือรุ่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องสั่งผ่านรีโมทคอนโทรลเพียงอย่างเดียวนะครับ พูดโดยตรงกับตัวทีวีก็ได้ แต่ผมลองทำให้ดูนะ Hey Bixby Open Netflix นี่ไวดีนะครับ เข้ามาหน้าล็อกอิน Netflix เลย Hey Bixby Open YouTube นี่เปิบเข้ามากด play ต่อ Demo 8K ที่กดค้างเอาไว้ ดูค้างเอาไว้เห็นไหมเป็นกระรอกน้อยน่ารัก ภาพคมกริบเลยครับ ข้อดีผมเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อจำกัดแล้วก็ข้อแนะนำที่ผมพบเจอกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือทีวีของ Samsung ทุกรุ่นเลยเนี่ย เรารู้อยู่แล้วนะครับ เขาจะไม่รองรับมาตรฐาน HDR อย่าง Dolby Vision ครับ เพราะเขาเน้นฟูมฟักมาตรฐาน HDR 10 plus ของเขาเอง ซึ่งหนังในพวก Apple TV หรือว่าพวก Prime Video เนี่ย ปัจจุบันก็จะเริ่มมีคอนเทนต์แบบ HDR 10 plus เข้ามาเติมเต็มแล้วนะครับ และอย่างที่2นะครับก็คือคอนเทนต์แบบ 8K แท้ๆเนี่ยยังมีอยู่แค่ในแอปอย่าง YouTube เพียงแอปเดียวนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยคือเราอาจจะต้องต่อพวกคอมพิวเตอร์ PC ที่การ์ดจอแรงๆเนี่ยสามารถส่งภาพ 8K แล้วเล่นเกมได้นั่นเอง อย่างไรก็ตามถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยปัจจุบัน Resolution ยัง max สุดอยู่ที่ 4K อยู่ ฉะนั้นตัวชิปประมวลผลสำคัญมากเลยเห็นไหมครับ ใช้พลัง AI ในการ upscale ภาพให้เราได้ดูในชีวิตประจำวันได้แบบของจริงครับ สำหรับราคาเปิดตัวของ Samsung Neo QLED 8K รุ่น QN900D ครับ อย่างไซส์ 85 นิ้วที่ผมได้มารีวิวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 229,990 บาทครับ ส่วนไซส์ 75 นิ้วแล้วก็ 65 นิ้ว ผมขึ้นไว้ตามนี้ ช่องทางการซื้อนะครับ ผมขึ้นไว้ที่ใต้ description นะครับ ไปตามสอยกันได้ และสามารถติดตามข่าวสารพร้อมโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่เว็บ samsung.com ครับ โดยสรุปนะครับผมขอบัญญัตินะให้ QN900D ว่าสวยใหญ่แล้วก็สุดนะครับ เพราะว่าเขาให้เทคโนโลยีที่ดีที่สุด แล้วก็ทันสมัยที่สุดเนี่ยติดตั้งมาให้กับทีวีตัวนี้ ทั้ง Resolution เนี่ยแบบ 8K เลย ชิป AI ตัวท็อป แล้วก็รวมถึง Wi-Fi เนี่ยเป็น Wi-Fi 6E เลยนะขณะที่ทีวีโดยทั่วไปเนี่ยยังเป็นแค่ Wi-Fi 5 อยู่เลย เห็นไหมใส่ใจในรายละเอียดแบบทุกเม็ดทุกหน่วยจริงๆครับ ถ้าท่านไหนเนี่ยกำลังมองหาทีวีไว้ดูหนังเล่นเกม แล้วก็รองรับอนาคตไปแบบยาวๆเลยนะหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า future proof เนี่ยให้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดมาด้วย Samsung Neo QLED 8K นะฮะ QN900D เนี่ยก็เป็น choice ที่ดีที่สุดในนาทีนี้ครับ รองรับกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว Samsung รุ่นใหม่ประจำปี 2024 นะครับ ครั้งหน้าจะมีรุ่นไหนมาอีกเนี่ยก็โปรดติดตามกัน ถ้าไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะ สวัสดีครับ